ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มกับหนูปีนะครับ สวัสดีค่ะกันแล้ว โอ้โหดูครับวันนี้แต่งตัวมาเท่มากเลยนะครับ วันนี้ไปไหนมาครับ โรงเรียนเปิดหรือยัง ได้ไปโรงเรียนไหม วันนี้วันอะไร
วันเสาร์
โอ้โหรู้จากวันในวันเสาร์เขาไม่ไปโรงเรียนหรอ วันนี้หนูปีจะพามาดูอะไรครับ ดูนาฬิกาดิดูนาฬิกาดิ โชว์นาฬิกานะครับโอ้โหมีไฟด้วยนะครับนี่ครับ โอ้โหไหนถ้าทำยังไงมันไฟมันจะออก โอ้โห นี่ครับ เราจะพามาชมกระต่ายนะครับปีพาไปชมกระต่ายดิ เรียกกระต่ายมา นี่ครับ น้องกระต่ายของเรานะครับเรายังไม่ได้เข้าไปดูแบบชัดๆนะครับผมก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าผมกลัวว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับกลัวว่ามันจะ เกิดการคุกคามนะครับ ก็คือเราเข้าไปรบกวนอย่างเงี้ยมันอาจจะกัดลูกมันได้นะครับผมก็เลยปล่อยๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่านะครับบางคนบอกว่า เขาจะพาลูกเขาออกมาเองนะครับหรือว่าใครที่เลี้ยงกระต่ายอยู่นะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับว่าควรทำยังไงนะครับหรือว่าควรอยู่เฉยๆนะครับ <laughs> นี่ครับไปครับหนูปีจะพาไปชมนกยูงกันครับไปดับไปลูลู ไปครับ นี่ครับนกยูงของเรานะครับ
สีเขียวมันมอง
ฮะ อะไรนะ นี่ครับนกยูงครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ตัวเมียนะครับตัวนี้ตัวเมียปีเอาหญ้าให้มันดิ เฮ้ย หมามันไปคาบออกมาหรือเปล่าวะ อันนี้ก็เป็นอันนี้นะครับ พวกไม้ประดับต่างๆนะครับผมกำลังจะเอาใส่กระถางนะครับนี่ครับเรามีกระถางอยู่ตรงนู้นอีกนะครับสองอันนะครับนู่นครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัด แต่งออฟฟิศสักหน่อยนะครับ นี่ครับออกมาโชว์หางเลยครับผม นี่ครับหางสวยงามมากเลยนะครับ ก็อายุประมาณสองปีกว่านะครับยังไม่ถึงสามปีนะครับ ปีจะพาไปดูอะไรอีกรองเท้าบูทอยู่ไหน รองเท้าบูทอยู่ไหนวะ ไปเราพาไปดูงัวเร็วงัวอยู่ไหน เดี๋ยวน้องปีจะพาไปชมแม่ทองกวาวนะครับวันนี้ปล่อยแม่ทองกวาวไว้ข้างนอกนะครับมานี่เร็วไป เร็ว อันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะสับทำอาหารไก่นะครับอาหารเป็ดอาหารไก่อาหารหมูนะครับ <laughs> นี่ครับ เป็นต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวแวะชมไอ้แมสซี่กับจิวหลิวกันสักหน่อยนะครับ จิวหลิวนี่ผมแยกไปแล้วนะครับแยกไปเมื่อวานนี้นะครับ ผมเอาจิวหลิวไปไว้ตรงนู้นนะครับตรงนู้น ข้างนะครับมันจะอยู่ข้างหลังนะครับแมสซี่ แมสซี่มาเร็ว นี่ครับไอ้แมสซี่กับลูกสองตัวนะครับ มันอยู่อยู่นี่นะครับแต่จิ๋วหลิวแยกไปอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ในคอกไก่นะครับที่ผมทำเป็นคอกหมูนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันรังแกนะครับโดนในสามตัวนี้รังแกก็คือขึ้นทับนะครับเมื่อวานนี้ผมผสมหมูนะครับผสมหมูก็คือเอา เอาตัวผู้นะครับ ก็ช่วยช่วยมันให้มันผสมติดตัวเมียนะครับผสมนานมากนะครับผสมเสร็จแล้วผมแยกเลยนะครับคราวนี้น่าจะติดนะครับน่าจะได้ลูกนะครับเพราะว่า ใช้เวลามาประมาณหนึ่งปีแล้วครับตั้งแต่มันมาอยู่เนี่ยครับ ยังไม่ได้ลูกเลยนะครับ <laughs> ไปอีเต้าหู้ออกมาเร็วไปไปเร็วพาไปดูงัวดิงัวไปอยู่นู่นแล้วเนี่ยอยู่ตัวเดียวมันอะ เร็ว นี่ครับเต้าหวยก็ตามติดตลอดนะครับเต้าหวยครับ <laughs> ไอตู่ก็มานะครับเต้าหู้ก็มาครับ เต้าหู้เร็ว ช่วงนี้ มันจะเขียวๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนดีนะครับ อันนี้ก็ได้ผลผลิตได้กินแล้วนะครับเป็นกระเจี๊ยบขาวนะครับ ผมว่าจะเอาไว้เก็บเมล็ดอีกสักสักสักหน่อยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่ กระเจี๊ยบขาวอันนี้เริ่มแก่นะครับพวกนี้เริ่มแก่นะครับนู่นครับน้องทองกวาวนะครับแม่ทองกวาวอยู่ตรงนู้นครับ นี่โรงเพาะชำนะครับไปมาเร็ว โอ้โหมันนี่ก็มานะครับโอ้โหมันนี่มาแล้วไปไหนเนี่ยมันนี่มาเร็ว มันนี่มาเร็ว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  ปีเรียกมันดิเฮ้ย ไอ้เฉาก๊วยไปไหนวะ ยังขาดเฉาก๊วยอีกตัวหนึ่งครับโอ้โหมันนี่มาก็โดนลุมเลยเฮ้ยไอ้นี่กัดหูเขา เอ้ามันนี่โดนข่มขืนครับ มาครับ ทองกวาว เดี๋ยวต้องเก็บทองกวาวเข้าคอกแล้วครับปีไปถ่ายรูปกับทองกวาวดิ ไปเร็ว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  ไปถ่ายรูปกับทองกวาวดิอย่าเข้าไปใกล้มันนะ เฮ้ยมันมา ทองกวาวโอ้โห นี่ครับคุ้นผมมากนะครับ เปียไหมจับไหม จับไหม <laughs> จับไหมกล้าไหม เร็ว มา จับมัน <laughs> จับมันดิจับมันเร็ว <laughs> มาเร็วมาทางนี้เร็ว เดี๋ยวเราจะเอาแม่ทองกวาวเข้าคอกนะครับ แล้วก็จะเดินไปด้วยกันนะครับนู่นครับมัดอยู่ตรงนู้นครับ บริเวณนี้ก็เป็น ซุ้มประตูนะครับนี่ครับเรามีซุ้มประตูแล้วครับหนูปีชี้ให้ดูหน่อยเดียวซุ้มประตูอยู่ไหนแล้ว นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับยังยังไม่ได้ใส่แผงนะครับแผงอยู่ตรงนู้นนะครับนั่นนะครับ แผงนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยครับมันจะมีแผงด้านข้างอีกนะครับเป็น คล้ายๆประตูป้อมนะครับเนี่ยครับ ไปเร็ววิ่งไปถ่ายรูป นี่ครับ ข้างในเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะครับโครงเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับ โอ้โหดูครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราเอา แม่ทองกวาวเข้าคอกดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะโชว์การกระโดดของแม่ทองกวาวเลยครับเขาสามารถกระโดดข้ามลวดได้ตอนนี้เราก็พาแม่ทองกวาวนะครับกลับเข้าคอกนะครับ ดูครับท้องเขาโตพอได้นะครับมาบนมาทางนี้ ดูเต้าหวยครับอีเต้าหวย มานี่แล้ว โหหนูปีเดินนำไปแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเดินก่อน ต้องเดินก่อนควายไอ้ก่อนงัวนะครับ ไปแล้ว ผมต้องเดินจูงเขานะครับ มาแล้ว นี่ครับ เฮ้ยมันพาไปนู่นแล้วครับ นู่นนะมันนี่ มันนี่ มันพาไปนู่นนะมันนี่มาเร็ว ชอบกินผักบุ้งนะครับ บริเวณข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกไผ่นะครับแล้วก็พวก ไม้ป่าบางชนิดนะครับ เนี่ยครับแต่ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะครับผมก็ปลูกไปงั้นๆนะครับรอมันโตมาก่อนครับ ไปเร็ว อีเต้าหวยไม่ไปนะครับ <laughs> ดูนะครับเต้าหวยจัดการมันเร็ว จัดการเร็ว นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับข้างบ้านริมน้ำนะครับ ก็อาคารอเนกประสงค์ของผมนะครับ นี่ครับต้นกล้วยก็เริ่มโตแล้วนะครับ โอ้โหมาแล้วครับ พี่เฟรมก็มานะครับโอ้โหนี่ครับ ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเราเอางัวเข้าคอกกัน นะครับบริเวณนี้นะครับที่เป็นแปลงหญ้านะครับผมก็ได้ปล่อยควายเข้าไปลุยแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับหญ้าเหลือแต่ตอนะครับเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะปิดครับปิด ปิดตรงโซนนี้นะครับเดี๋ยวเก็บท่อเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่นะครับบริเวณนี้ก็เป็นโคกหนองนานะครับ นี่ครับเราขุดไปถึงตรงนู้นแล้วนะครับโค้งไปนู่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเป็นแบบคลิปเต็มๆของโคกหนองนาน้อยของผมเลยนะครับ นี่ครับปลูกข้าวเรียบร้อยนะครับปลูกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ฝนมันตกเมื่อวานนี้นะครับน้ำเต็มเลยนะครับอันนี้ผมขุดหนองใหม่นะครับถ้าใครดูใน Facebook ผมก็จะก็จะเห็นนะครับว่าว่าผมใช้เวลาขุด สิบโมงครึ่งนะครับสิบโมงครึ่งเกือบห้าโมงนะครับ ห้าโมงเช้านะครับ เสร็จประมาณ ห้าโมงเย็นกว่าๆเกือบหกโมงนะครับ นะครับลึกประมาณ หน้าขานะครับประมาณแปดสิบเซนติเมตรนะครับ นะครับลึกพอได้มี สามสี่ ชั้นนะครับหนองนะครับหนองน้อยแล้วก็เอาดินขึ้นมานี่เราจะทำเป็นบ้าน บ้านน้อยข้างน้ำนะครับบ้านน้อยริมน้ำนั่นเองนะครับ นี่ครับ โคกหนองนาน้อยของผมนะครับตอนนี้ก็ปลูกพวกมะละกอนะครับไผ่นะครับแล้วก็แคนานะครับเอ้ย แคนี้นะครับ แคแคขาวครับ นี่ครับ นี่มะละกออยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เป็นพวก พวกพืชหัวนะครับพวกขิงพวกอะไรพวกนี้ครับ บริเวณนี้ก็ปลูกแล้วครับทุเรียนนะครับแล้วก็ ทุเรียนแล้วก็อะไรนะมังคุดนะครับน้อยนานะครับ แล้วก็เป็นพวกไม้ป่าบางส่วนนะครับ แล้วก็ไผ่เดี๋ยวผมจะปลูกเพิ่มนะครับปลูกวันละหน่อยนะครับว่างๆนะครับ ไอ้พวกนี้ทำไมมันไม่ลงน้ำวะเนี่ยเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยครับพวกน้องควายทั้งหลายนะครับมันหรือว่าไฟมันลงน้ำก็ไม่รู้เดี๋ยวผมต้องเช็คดูก่อนนะครับเนี่ยครับมันจ้องจ้องจะลงนะครับแต่ก็ไม่ลงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพวกเป็ดห่านนะครับ ก็กินอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปไปกินน้ำก่อน มาเร็วกินน้ำเร็ว น้ำจะหมดแล้วมั้งนี่ฮะโอ้โหน้ำใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับไอ้พวกนี้มันไม่ลงน้ำนะครับเดี๋ยวผมเช็คไฟอีกทีหนึ่งครับ ลวดมันแตะน้ำหรือเปล่ามันไม่ลงกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันมองหน้าผมอยู่นะครับ เดี๋ยวครับ สายตาเขามองมาตรงนี้นะครับ เอากวาวมาหาพี่เอ้ยชบามาหาพี่เร็วเอากวาวอยู่นี่ครับกินน้ำอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดมุ้งนะครับแล้วก็เอาเด็กๆเข้าไปข้างในนะครับวันนี้ถ้าเขาไม่ลงน้ำก็จะให้นอนในในคอกนะครับ นี่ครับ ไป นี่ครับวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมเด็กๆยามเย็นนะครับหนูปีก็พามาชมกระต่ายกับเต่านะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะครับ ผมจะปล่อยไว้นะครับเราจะไม่ไปก้าวก่ายคุกคามเขานะครับ เพื่อที่จะให้ลูกกระต่ายมันออกมาสมบูรณ์นะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็อันนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็พาลูกเขาออกมาเองนะครับเนี่ยครับถ้าใคร มีความเชี่ยวชาญนะครับด้านการเลี้ยงกระต่ายและเพาะขยายพันธุ์นะครับ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมก็ ไม่เก่งนะครับคราวที่แล้วก็ ตายนะครับสามตัวตายหมดเลยนะครับ ก็คือผมไปย้ายที่เขานั่นเองนะครับ ผมกลัวฝนสาดนะครับก็เลยย้ายที่เขานะครับเข้ามาข้างในแล้วยังไงไม่รู้แม่เขากัดนะครับมีรอยกัดหรือว่า แม่ไม่ให้กินนมนี่แหละครับ ก็เลยมันก็เลยตายนะครับสามตัวเลยนะครับ ตอนนั้นเพิ่งรับกระต่ายมาได้สองวันนะครับกระต่ายออกลูกเลยนะครับ แต่รอบนี้ผมก็ปล่อยนะครับคือปล่อยเป็นตามธรรมชาติเลยครับให้เขาให้แม่เขาดูแลเองนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ยังไม่กล้าลงนะครับ <laughs> ยังไม่มีใครกล้าเปิดนะครับยังไม่มีตัวไหนนะครับ นี่อันนั้นเป็นนาข้าวของผมนะครับ ข้างๆนี่จะงามมากนะครับ บริเวณข้างขวามือนะครับ มัน มันโห้งนะครับ ก็คือมันมันมีน้ำเยอะนั่นเองนะครับ แต่ฝั่งนี้มันดอนๆนะครับ เพราะว่าตอนปรับที่เงาไถๆธรรมดานะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำให้ลึกกว่านี้นะครับ นานะครับ เราจะเก็บน้ำในนาด้วยนะครับ นี่ครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม